สวัสดีครับวันนี้เอกบูรพานะครับมีเหรียญวัตถุมงคลนะครับมาส่องให้ได้รู้จักกันนะครับอีกหนึ่งรุ่นเหรียญรุ่นนี้นะครับก็เป็นเหรียญ รูปหัวใจนะครับเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อเงินด้านหน้าเหรียญนะครับ ด้านหลังเหรียญนะครับก็จะเขียนว่าเงินนะครับเป็นลายแบบนี้นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับก็ไม่ได้ออกที่วัดบางคลานนะครับแต่ไปออกที่วัดท้ายน้ำนะครับเป็นรุ่น ฉลองสะพานปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับแล้วก็มีพิธีพุทธาเทวาภิเษกนะครับในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ ซึ่ง ประสบการณ์นะครับใน เหรียญวัตถุมงคลของหลวงพ่อเงินนะครับไม่ว่าจะออกที่วัดไหนก็ตามนะครับก็ล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณเด่นรอบด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นเมตตามหานิยมคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดนะครับรวมถึงโชคลาภและการค้าขายนะครับวันนี้ก็ได้มาหนึ่งเหรียญนะครับเป็นเหรียญรุ่น ฉลองสะพานนะครับซึ่งค่านิยมนะครับในเนื้อทองแดงก็ยังไม่แพงนะครับเป็นพระหลักร้อยต้นๆนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสนะครับนำมาส่องให้ได้รู้จักแล้วก็รับชมตัวเหรียญกันนะครับ โดยด้านหน้านะครับก็จะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อเงินแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็เป็นเศียรพญานาคนะครับข้างละสามเศียรนะครับแบบนี้เลยนะครับ ด้านหน้าของเหรียญรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญรูปเหมือนหัวใจนะครับแบบนี้นะครับ ในส่วนของทางด้านหลังเหรียญนะครับก็จะ เขียนว่าเงินนะครับแบบนี้นะครับเป็นลายอย่างนี้แล้วก็เราจะอ่านได้คำเป็นคำว่าเงินนะครับด้านหลังของตัวเหรียญนะครับจะมีการตอกโค้ดเอาไว้นะครับ อย่างเหรียญนี้ก็ตอกมาได้ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะครับก็จะเห็นคราบปิ้นๆนะครับเกิดจาก การตอกลงไปนะครับสำหรับโค้ดในเหรียญรุ่นนี้นะครับ ไม่ได้มีการรันหมายเลของค์พระแต่อย่างใดนะครับ มีเพียงแค่การตอกโค้ดไว้นะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญสวยแท้ดูง่ายนะครับอีกหนึ่งรุ่นราคาไม่แพงนะครับที่ น่าบูชานะครับ แล้วก็เหมือนว่าจะมีประสบการณ์ด้วยนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ค่านิยมก็ยังไม่แพงนะครับ เนื่องจากไม่ได้ออกที่วัดบางคลานโดยตรงนะครับเป็นการออกวัดท้ายน้ำนะครับซึ่งเป็นวัดเก่าของหลวงพ่อเงินนะครับ ในวันพิธีปลุกเสกนะครับก็มีเกจิร่วมสมัยนะครับมา ร่วมทำพิธีพุทธาเทวาภิเษกหลายรูปเลยทีเดียวนะครับ จึงถือได้ว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับก็เป็นเหรียญ ที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะครับราคาไม่แพงนะครับแล้วก็มีการออกแบบ รูปแบบลักษณะของตัวเหรียญนะครับได้สวยงามนะครับ นี่นะครับ ให้เด็กหรือสุภาพสตรีห้อยนะครับก็ จะดูมีเสน่ห์นะครับแล้วก็มีความสวยงามเลยทีเดียวนะครับสำหรับเหรียญรูปหัวใจหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำรุ่นฉลองสะพานปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ ถ้าท่านใดรับชมคลิปวิดีโอแล้วนะครับชื่นชอบนะครับอยากจะแบ่ง เอาไว้บูชานะครับเหรียญนี้ก็เปิดแบ่งปันเอาไว้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับท่านใดชื่นชอบก็สามารถแอดไลน์นะครับแล้วก็ทักมาสอบถามแบ่งปันเหรียญรุ่นนี้กันได้นะครับมีอยู่หนึ่งเหรียญนะครับ วันนี้เอกบูรพาก็นำมาส่องแล้วก็แนะนำ เบื้องต้นนะครับให้ได้รับชมความสวยงามของเหรียญรุ่นนี้นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ